สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 26 มกราคม 2567 ตามเวลาในประเทศไทยครับ โดยมีผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันนำเสนอรายการครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ พลเรือนหนีตายหลังอิสราเอลถล่มเขตโรงพยาบาลในคานยูนิส ไบเดนดันคองเกรสอนุมัติขาย F-16 ให้ตุรกี ไต้หวันเริ่มขยายเวลาฝึกทหารเกณฑ์เตรียมรับศึกจีน ศาลเมียนมาสั่งเปิดประมูลขายบ้านออง ซาน ซูจีแล้ว และเกาหลีใต้เตือนภัยเทรนด์กินไม้จิ้มฟันทอด ส่วนเสริมข่าววันนี้ครับ ทรัมป์กลายเป็นอุปสรรคหลักผ่านงบหนุนยูเครน กวดขันชายแดน และเห็ดเครื่องมือจากธรรมชาติในการป้องกันไฟป่า ติดตามทั้งหมดนี้และอีกหลายประเด็นได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ ครับเริ่มต้นต้องไปดูที่สถานการณ์การสู้รบในฉนวนกาซานะครับคุณยิ้มยุทธ
ครับคุณผู้ชม อิสราเอลเดินหน้าถล่มพื้นที่รอบโรงพยาบาลหลัก2แห่งในเมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเมื่อวันพฤหัสบดีทำให้ผู้พลัดถิ่นต้องเร่งหาที่พักพิงที่ปลอดภัยจากการรุมโจมตีอันดุเดือดของอิสราเอลที่มีเป้าหมายเป็นกลุ่มฮามาสพร้อมขีดเส้นตายให้กับผู้คนอพยพออกจากคานยูนิสภายในวันศุกร์นี้ครับ กระทรวงสาธารณสุขกาซาเปิดเผยว่ามีชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย 50 คนถูกสังหารในคานยูนิสในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งมีเด็ก 2 รายที่เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศเข้าใส่บ้านหลังหนึ่งโดยตอนนี้เมืองคานยูนิสถูกปิดล้อมด้วยกองทัพอิสราเอลที่ระดมโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินอย่างไม่หยุดหย่อนโดยพลเรือนในพื้นที่รายงานว่ามีกลุ่มควันรูปร่างคล้ายเห็ดปกคลุมท้องฟ้าในพื้นที่ที่มีปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในพื้นที่เมื่อวันพฤหัสบดีครับ ด้านหน่วยแพทย์ปาเลสไตน์ระบุว่ารถถังอิสราเอลได้ปิดกั้นเส้นทางและระดมโจมตีเป้าหมายหลายจุดรอบๆโรงพยาบาลนาเซอร์และอัลอามาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลหลัก2แห่งในเมืองนี้ทำให้ทีมแพทย์ผู้ป่วยและผู้คนที่พลัดถิ่น ต้องติดอยู่ภายในพื้นที่ดังกล่าวด้านอิสราเอลอ้างว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสใช้โรงพยาบาลเป็นที่กบดานและเป็นฐานที่มั่นซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งกลุ่มฮามาสและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในกาซาต่างออกมาปฏิเสธ ในวันพฤหัสบดีชาวปาเลสไตน์ที่พลัดถิ่นซึ่งอาศัยอยู่ในศูนย์ฝึกอบรมของสหประชาชาติหรือ UN ในคานยูนิสที่ถูกโจมตีโดยกองทัพอิสราเอลเมื่อวันพุธต้องเตรียมการอพยพไปยังเมืองราฟาซึ่งห่างออกไปราว 15 กิโลเมตรจากพื้นที่สุดขอบตอนใต้ของกาซาโดยผู้คนในพื้นที่เปิดเผยกับรอยเตอร์ว่ากองทัพอิสราเอลได้กำหนดเส้นตายที่ 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นในวันศุกร์ให้อพยพผู้คนออกจากพื้นที่ดังกล่าวแต่ทางกองทัพอิสราเอลไม่ได้ให้ความเห็นในประเด็นดังกล่าวในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนี้ครับ ด้านจูเลียตทูมาหัวหน้าโฆษกหน่วยงานด้านผู้ลี้ภัย UN ในกาซายืนยันรายงานคำสั่งอพยพนี้และประเมินว่ามีผู้คนพลัดถิ่นมากกว่า 30,000 คนที่แออัดอยู่ภายในอาคารดังกล่าว ขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลเผยในวันพฤหัสบดีว่าได้สังหารนักรบฮามาสกว่า 9,000 คนส่วนอิสราเอลสูญเสียทหาร 220 นายในการสู้รบที่ดำเนินมากว่า 3 เดือนครึ่งแต่ทางรอยเตอร์ไม่สามารถยืนยันตัวเลขดังกล่าวได้ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขกาซาเผยว่ามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย 25,700 คนในกาซาครับคุณนพรัตน์
ครับมาดูสถานการณ์ที่ยุโรปกันต่อนะครับสวีเดนตอบรับคำเชิญของผู้นำฮังการีในการหารือแผนการเข้าร่วมกับกลุ่มนาโต้ครับในขณะที่ผู้นำสหรัฐผลักดันสภาคองเกรสให้มีการอนุมัติการขายเครื่องบิน F-16 ให้กับตุรกีหลังสภาตุรกีไฟเขียวหนุนสวีเดนเข้าร่วมองค์การพันธมิตรทหารแห่งนี้ครับ รอยเตอร์อ้างการเปิดเผยของแหล่งข่าว4รายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐยื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการในสภาสหรัฐเมื่อวันพุธเพื่อย้ำถึงการเริ่มต้นกระบวนการอนุมัติการขายเครื่องบิน F-16 ของบริษัท Lockheed Martin และอุปกรณ์ต่างๆมูลค่า 20,000 ล้านดอลลาร์ให้แก่ตุรกีทันทีที่รัฐบาลกรุงอังการาเสร็จสิ้นกระบวนการให้สัตยาบันรับรองสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนาโต อย่างไรก็ตามทางทำเนียบขาวยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นใดๆเมื่อรอยเตอร์ติดต่อสอบถามไปในช่วงเวลาที่ทำรายงานชิ้นนี้นะครับ และในวันพุธครับทางกระทรวงต่างประเทศสหรัฐได้เรียกร้องให้ตุรกีเดินหน้าให้สัตยาบันรับรองสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนาโตซึ่งทางประธานาธิบดีเรจิป เทยิป โอโดวานจะต้องลงนามเป็นกฎหมายและบรรจุลงในราชกิจจานุเบกษาของตุรกีก่อนจะส่งมาให้รัฐบาลกรุงวอชิงตันแต่ทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐไม่ได้ระบุกรอบเวลาที่ชัดเจนเกี่ยวกับการอนุมัติการขายเครื่องบิน F-16 แต่อย่างใดนะครับ อีกด้านหนึ่งครับนายกรัฐมนตรีสวีเดนอุฟคริสเตอร์ชอนตอบรับคำเชิญจากนายกรัฐมนตรีฮังการีวิกเตอร์ออร์บานที่จะพบกันที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมในสัปดาห์หน้าตามการ เปิดเผยของรัฐบาลสวีเดนในวันพฤหัสบดีครับ
Som alla har hört de senaste veckorna så är det ju inte uteslutet att Finland och Sverige kommer att ratificeras i olika steg.
เพื่อหวังจะเคลียร์อุปสรรคที่ทำ ให้การเป็นสมาชิกภาพนา โต้ของสวีเดนหมดไป ครับ อย่างไรก็ตามยัง ไม่มีรายละเอียด
Det har varit tydligt de senaste veckorna från den turkiska sidan att de känner sig färdiga
ของการพบของทั้งสองของ ออกมานะ ครับแต่ที่ผ่านมาฮังการีก็ไม่ได้
med Finland men inte färdiga med Sverige.
มี ข้อเรียกร้อง ที่ชัดเจนเพื่อแลกกับการ สนับสนุนสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้
Det har sagts lite olika tonlägen vid olika tillfällen.
เหมือนกับกรณีของตุรกีแต่แอนนาวิ สลันเดอร์
Talán miután közelebb vagyunk hozzá, mint a többi NATO tag, ezért mi élesebb szívvel hallgatjuk őket.
ผู้อำนวยการด้าน ยุโรปเหนือแห่งสถาบันคลังสมอง Atlantic Council บอกกับรอยเตอร์ว่าเครื่องบินรบอาจอยู่ในไพ่การเจรจาครั้งนี้ก็เป็นได้เพราะฮังการีเช่าเครื่อง Jazz Gripen ของสวีเดนซึ่งมีกำหนดเวลาต่อสัญญาแล้วครับ มาต่อกันที่ประเด็นการเมืองสหรัฐกันบ้างนะครับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีคะแนนนำประธานาธิบดีโจไบเดนราว 6% ในการสำรวจความเห็นโดยรอยเตอร์และอิปซอสครับที่ชี้ว่าชาวอเมริกันไม่ได้ยินดีกับการที่จะมีนัดล้างตาระหว่างทั้งสองเท่าไหร่นะครับ การสำรวจความเห็นชาวอเมริกัน 1,250 คนเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาชี้ว่าทรัมป์มีคะแนนนำไบเดนที่ 40-34 ในขณะที่ยังมีผู้ที่ไม่แน่ใจว่าจะเลือกใครดี หรือเลือกจะไม่โหวตให้ทั้งคู่เลยอยู่ครับ ผลสำรวจครั้งล่าสุดนี้สะท้อนว่าทรัมป์ได้คะแนนนิยมกระเตื้องขึ้นเมื่อเทียบกับการสำรวจเมื่อต้นเดือนมกราคมโดย Reuters Ipsos ที่ระบุว่าคะแนนนิยมของทรัมป์และไบเดนเท่ากันมาก่อนครับ หลังจากทรัมป์กวาดชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้น 2 สนามแรกไปได้ที่รัฐไอโอวาและรัฐนิวแฮมป์เชียร์ในเดือนนี้ แนวโน้มที่ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนจะกลายเป็นนัดล้างตาระหว่างทรัมป์และไบเดนก็ไม่ใช่สิ่งที่ชาวอเมริกันปรารถนานะครับ ผู้ตอบแบบสอบถามล่าสุดเมื่อต้นสัปดาห์นี้ 67% ต่างบอกว่าพวกเขาเหนื่อยที่จะเห็นผู้สมัครคนเดิมๆในการเลือกตั้งประธานาธิบดีและต้องการเห็นคนหน้าใหม่บ้างครับขณะที่ 18% ในการสำรวจบอกว่าพวกเขาจะไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหากตัวเลือกที่มีอยู่คือไบเดนและทรัมป์ เมื่อลงลึกถึงประเด็นที่สร้างความขุ่นข้องหมองใจให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอเมริกันผลโพลล่าสุดชี้ว่า 70% ของผู้ตอบแบบสอบถามเห็นด้วยว่าไบเดนไม่ควรลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่ 2 และ 50% มองว่าทรัมป์ไม่ควรลงแข่งอีกครั้งโดยปัจจัยที่ชาวอเมริกันกังวลยังคงเป็นเรื่องของอายุ ว่าที่ผู้สมัครชิงประธานาธิบดีที่สูงวัยเกินกว่าจะดำรงตำแหน่งครับ ในการสำรวจพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามเกินครึ่งหนึ่งบอกพวกเขาไม่ปลื้มกับระบบ2พรรคการเมืองในสหรัฐขณะที่1ใน4ยังคงพึงพอใจกับระบบการเมืองที่เป็นอยู่นะครับ ต่อยอดจากทั้งสองเรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นของแพ็กเกจงบประมาณกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์ที่จะสนับสนุนยูเครนไต้หวันและอิสราเอลรวมถึงนโยบายกวดขันการตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐที่ทั้งฝั่งทำเนียบขาวและวุฒิสภารวมทั้งทางสมาชิกพรรคเดโมแครตและริพับลิกันต่างกำลังวางแผนที่จะผลักดันเกิดมีสัญญาณสะดุดลงครับเนื่องจากชัยชนะทางการเมืองอย่างต่อเนื่องของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการลงเป็นตัวแทนพรรคริพับลิกันในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีปลายปีนี้แต่ทำไมอิทธิพลของผู้ที่ยังไม่มีอำนาจในมืออย่างทรัมป์ถึงจะมีผลกับประเด็นนี้คุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายามีรายละเอียดจากรายงานของ แพสซี่วิดากุสวาราผู้สื่อข่าว VOA มานำเสนอนะครับ
ครับคุณนพรัตน์งบประมาณที่คุณนพรัตน์เกริ่นไปว่ามีจำนวนแสนกว่าล้านดอลลาร์นะครับก็กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวและสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งก็มีทั้งสองพรรคครับทั้งริพับลิกันและเดโมแครตที่กำลังผลักดันนโยบายนี้ แต่ว่าชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์ในศึกการเลือกตั้งขั้นต้นอาจจะส่งสัญญาณที่จะขัดขวางการเดินหน้าของงบประมาณก้อนนี้ครับ อดีตประธานาธิบดีที่กำลังลงแข่งขันชิงตำแหน่งตัวแทนพรรครีพับลิกันในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะมีขึ้นในปลายปีนี้ เพิ่งสะสมอีกหนึ่งชัยชนะในเวทีการเลือกตั้งขั้นต้นที่รัฐนิวแฮมป์เชียร์ในวันอังคารที่ผ่านมา ต่อจากศึกการเลือกตั้งขั้นต้นแบบคอคัสที่ไอโอวาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เราลองไปฟังเสียงของทรัมป์หลังจากได้รับชัยชนะที่นิวแฮมป์เชียร์ดูครับ
We have millions and millions of people flowing into our country illegally. They come from prisons and they come from mental institutions.
ทรัมป์กล่าวหลังชัยชนะในรัฐนิวแฮมป์เชอร์ครับว่าเรื่องผู้อพยพนั้นเป็นเรื่องใหญ่ และกล่าวด้วยว่าสหรัฐมีคนเป็นล้านเข้ามาในประเทศโดยผิดกฎหมาย และคนเหล่านั้นมาจากคุก หรือไม่ก็มาจากศูนย์ผู้ป่วยทางจิต ซึ่งสิ่งที่ทรัมป์กล่าวนี้ไม่ได้ถูก ยกข้อมูลอื่นใดมาอธิบายคำพูดข้างต้นนะครับ โดยที่ผ่านมาทรัมป์แสดงจุดยืนต่อต้านผู้อพยพด้วยภาษาที่เผ็ดร้อน เช่นการกล่าวว่าผู้อพยพกำลังทำให้เลือดของประเทศของเราเป็นพิษ อันนี้ชัยชนะต่อเนื่องของทรัมป์ที่กำลังเป็นเต็งหนึ่งของพรรครีพับลิกันในการเป็นตัวแทนศึกเลือกตั้ง อาจทำให้เขาใช้กระแสนี้เป็นเครื่องมือกดดันสมาชิกรัฐสภาของพรรคในประเด็นผู้อพยพครับ ลองไปดูสิ่งที่ทรัมป์โพสต์ในแพลตฟอร์ม Truth Social เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่เขาโพสต์ว่าผมไม่คิดว่าเราควรมีดีลเรื่องชายแดนอะไรเลย เว้นแต่ว่าพวกเขาจะได้ทุกอย่างที่จำเป็นในการหยุดการบุกรุกของคนเป็นล้าน ซึ่งหลายคนก็มาจากที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาในประเทศของเราที่เคยยิ่งใหญ่ แต่ก็กำลังจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง นอกจากนั้นนะครับ ทรัมป์ยังส่งสัญญาณไปที่ไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรของพรรครีพับลิกันนะครับ ที่บอกว่าจะไม่สงสัยเลยว่าจะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ครับ ความเห็นของทรัมป์ก็มีออกมาหลังจากที่ไมค์จอห์นสันรวมถึง แกนนำในสภาคองเกรสหลายคนเข้าหารือกับเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาว เพื่อผลักดันร่างคำของงบประมาณด้านความมั่นคงแห่งชาติ ที่จะถูกใช้ในการสนับสนุนยูเครนในการสู้รบกับรัสเซีย รวมถึงมอบให้อิสราเอลและใช้ในพื้นที่อินโดแปซิฟิก ซึ่งพรรครีพับลิกันวางเงื่อนไขว่าร่างนี้จะต้องผูกกับนโยบายกวดขันพื้นที่ชายแดนของสหรัฐครับ ประธานาธิบ
Now, the question is for the Speaker and the House Republicans. Are they ready to act as well?
ดีโจไบเดนกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าสมาชิกคองเกรสส่วนใหญ่น่าจะสนับสนุนการช่วยเหลือยูเครน แต่คำถามที่สำคัญก็คือสมาชิกส่วนน้อยที่จะคัดค้านหรือดึงเกมออกไปนั้นจะมีหรือไม่ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงครับ โดยสมาชิกพรรครีพับลิกันบางรายครับนอกจากเรื่องของชายแดนแล้วเนี่ยก็ยังวางเงื่อนไขการสนับสนุนงบก้อนดังกล่าว โดยระบุว่างบนั้นจะต้องนำไปสู่ยุทธศาสตร์ทางการทูตที่ชัดเจนที่จะนำสงครามไปสู่จุดสิ้นสุดโดยเร็วครับ โดยผลสำรวจของ AP ร่วมกับศูนย์วิจัย NORC Center for Public Affairs Research เดือนธันวาคมที่ผ่านมา พบว่าชาวอเมริกันจำนวนมากนั้นรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับบทบาทของสหรัฐในพื้นที่ต่างประเทศ ทั้งนี้เมื่อมองในนโยบายในประเทศเรื่องงบประมาณก้อนดังกล่าวครับนอร์แมน ออนสตีนผู้เชี่ยวชาญอาวุโสจากสถาบัน American Enterprise Institute กล่าวกับ VOA ว่าร่างงบประมาณดังกล่าวที่กำลังหารือนั้น หากผ่านจะเป็นผลดีกับพรรคเดโมแครตมากกว่าในแง่ของการเอาความสำเร็จไปป่าวประกาศ เพราะเป็นสิ่งที่เดโมแครตเอาไปขายได้นะครับ ส่วนรีพับลิกันนั้นก็คงไม่อยากทำอะไรที่ทำให้ไบเดนได้ประโยชน์ แต่ว่าตัวเอง เรื่องชายแดนเนี่ยตกหล่นเป็นประเด็นนอกวงการสนทนาในการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธทุกท่านสามารถกลับไปติดตามรายงานอ่านข่าวชิ้นนี้ของคุณเยี่ยมยุทธและข่าวอื่นของเราได้นะครับที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับ มาติดตามประเด็นข่าวสารจากภูมิภาคเอเชียกันบ้างนะครับยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุดินถล่มในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนพุ่งขึ้นเป็น 44 คนในวันพฤหัสบดีครับโดยทีมกู้ภัยซึ่งเดินหน้าทำหน้าที่ท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็นเยือกแข็งได้พบกับร่างเหยื่อเพิ่มอีก1รายหลังภัยพิบัติครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้4วันตามรายงานของสื่อทางการจีนครับ สื่อ CCTV ของจีนรายงานว่าร่างของเหยื่อดินถล่มรายล่าสุดนั้นถูกค้นพบในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นเพราะมีการโพสต์ภาพของอุปกรณ์และทีมค้นหาที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมกู้ภัยที่มีเจ้าหน้าที่ร่วมปฏิบัติการกว่า 1,000 คนครับ เหตุดินถล่มเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทำลายบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ตามเชิงเขาในหมู่บ้านเหลียงสุยซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในแถบภูเขาของมณฑลยูนนานที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พบผู้รอดชีวิตเพียง2คนเมื่อวันจันทร์ครับ การสอบสวนเบื้องต้นพบว่าเหตุดินถล่มนี้เกิดขึ้นจากการพังทลายของหน้าผาแห่งหนึ่งตามรายงานของสำนักข่าวซินหัวของทางการจีนครับ
ครับไปดูที่ไต้หวันกันบ้างครับคุณนพรัตน์
ครับ
ชายชาวไต้หวันกลุ่มแรกที่เข้าสู่โครงการเกณฑ์ทหารเป็นระยะเวลา1ปีเริ่มต้นการฝึกอบรมในวันพฤหัสบดีหลังจากรัฐบาลประกาศขยายเวลาฝึกทหารภาคบังคับจากเดิมที่ใช้เวลานานเพียง4เดือนออกไปครับเนื่องจากความกังวลต่อแรงกดดันที่มาจากจีนตามการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินประกาศแผนยืดเวลาการเกณฑ์ทหารตั้งแต่เมื่อปลายปี 2022 แล้วนะครับโดยในช่วง 4 ปีที่ผ่านมากรุงปักกิ่งเดินหน้ายกระดับแรงกดดันทั้งทางทหารและทางเศรษฐกิจเข้าใส่ไต้หวันอย่างต่อเนื่องเพื่อยืนยันว่าเกาะที่ปกครองตนเองนี้เป็นส่วนหนึ่งของจีนโดยหนึ่งในวิธีการที่ใช้ก็คือการส่งเครื่องบินรบของตนออกมาทำภารกิจใกล้ๆกับไต้หวันแทบจะรายวันครับ กองทัพไต้หวันระบุในแถลงการว่าน่าจะมีทหารเกณฑ์จำนวน 670 คนมาร่วมการฝึกอบรมชุดแรกภายใต้แผนงานระยะเวลา 1 ปีที่ว่านี้โดยกองทัพไต้หวันกล่าวด้วยว่าการยืดระยะเวลาบังคับเกณฑ์ทหารเป็น 1 ปีไม่เพียงแต่จะยกระดับประสิทธิภาพของการสู้รบแบบซึ่งหน้าเท่านั้นแต่ยังช่วยปรับปรุงคุณภาพกำลังพลสำรองเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับพลังการเคลื่อนพลและพัฒนาประสิทธิภาพการรบโดยรวมของกองกำลังป้องกันประเทศด้วย ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีไช่กล่าวว่าระบบฝึกอบรมทหารในแบบเก่าของไต้หวันซึ่งรวมถึงการอบรมกำลังพลสำรองด้วยนั้นไม่มีประสิทธิภาพและไม่เพียงพอที่จะรับมือกับภัยคุกคามทางทหารที่เพิ่มขึ้นจากจีนโดยเฉพาะหากเกิดกรณีการโจมตีอย่างรวดเร็วเข้าใส่เกาะแห่งนี้ รายงานข่าวระบุด้วยว่ากองทัพไต้หวันเคยประกาศไว้ครับว่าภายใต้แผนงานการเกณฑ์ทหารที่ปรับปรุงใหม่นี้ทหารเกณฑ์จะได้รับการฝึกที่เข้มข้นขึ้นในหลายด้านตั้งแต่เทคนิคการยิงปืนไปจนถึงการทำการรบตามแบบฉบับของกองทัพสหรัฐและการใช้อาวุธทรงพลังอื่นๆเช่นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานหรือสติงเกอร์และขีปนาวุธต่อต้านรถถังครับคุณนพรัตน์
ครับยังอยู่กันที่เอเชียนะครับศาลแขวงในเมียนมาออกคำสั่งในวันพฤหัสบดีครับให้นำบ้านของครอบครัวของนางองซานซูจีอดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือนที่ถูกยึดอำนาจในการก่อรัฐประหารเมื่อปี 2021 ออกมาประมูลขายในเดือนมีนาคมนี้ครับหลังจากทรัพย์สินชิ้นนี้ตกเป็นเป้าก่อนต่อการต่อสู้ในชั้นศาลระหว่างอดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือนเมียนมากับองซานอูพี่ชายของตนที่ต้องการสิทธิ์ครึ่งหนึ่งในบ้านหลังนี้ตามรายงานของสำนักข่าว AP ครับ เจ้าที่ด้านกฎหมายรายหนึ่งซึ่งใกล้ชิดกับคดีนี้แต่ไม่ขอเปิดเผยตัวบอกกับผู้สื่อข่าวว่าศาลแขวงในนครย่างกุ้งตัดสินให้นำบ้านหลังดังกล่าวออกเปิดประมูลในวันที่ 20 มีนาคมในราคาเริ่มต้นที่ 315,000 ล้านจาร์หรือราว 90 ล้านดอลลาร์ครับ บ้านสไตล์โคโลเนียลความสูง 2 ชั้นซึ่งตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 1.9 เอเคอร์หรือประมาณเกือบ 5 ไร่ริมทะเลสาบอินเลในนครย่างกุ้งนะครับเป็นบ้านที่อดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือนเมียนมาถูกคุมขังเป็นเวลาเกือบ 15 ปีหลังถูกจับกุมในปี 1989 ก่อนจะรับการปล่อยตัวในปี 2010 ครับ ภายหลังการรับอิสรภาพในบ้านหลังนั้นนะครับบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นเหมือนอนุสรณ์ ทางการเมืองและที่ทำการใหญ่อย่างไม่เป็นทางการของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย NLD ที่องซานซูจีผู้ร่วมก่อตั้งนะครับแล้วก็ยังเป็นสถานที่เธอ รับรองแขกสำคัญมากมายอาทิอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐฮิลลารีคลินตันและอดีตเลขาธิการใหญ่ UN บันคีมุนด้วย ส่วนตัวองซานอูผู้เป็นพี่ชายที่ เริ่มยื่นฟ้องเรื่องนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อปี 2000 ครับแต่ว่าศาลปฏิเสธไม่รับคำร้องเนื่องจากปัญหาด้านกระบวนการการยื่นเรื่องก่อนที่จะกลับมายื่นเรื่องอีกหลายต่อหลายครั้งในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมาครับ ในปี 2016 ศาลแขวงตะวันตกนครย่างกุ้งตัดสินให้มีการแบ่งสินทรัพย์นี้เท่าๆกันระหว่าง2พี่น้องแต่ว่าองซานอูมองว่าคำตัดสินดังกล่าวไม่เป็นธรรมและยื่นอุทธรณ์หลายครั้งให้ศาล สั่งนำบ้านหลังนี้ออกนำมาขายเพื่อแบ่งเงินกับน้องสาวแต่ความพยายามดังกล่าวไม่สำเร็จจนกระทั่งศาลสูงพิพากษาในเดือนสิงหาคมปี 2022 ให้มีการนำสินทรัพย์นี้ออกมาประมูลขายดังรายงานข่าวนี้นะครับ
ไปดูที่ข่าวเศรษฐกิจของสหรัฐบ้างครับ เศรษฐกิจสหรัฐขยายตัวกว่าการคาดการณ์ในไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้ว เนื่องจากกำลังซื้อของผู้บริโภคมีความแข็งแกร่งในช่วงโค้งสุดท้ายของปี สวนทางกับการคาดการณ์ที่เศรษฐกิจสหรัฐในปี 2023 จะเข้าสู่ภาวะถดถอยครับ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐรายงานตัวเลขผลผลิตมวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2023 เมื่อวันพฤหัสบดี ระบุว่าปรับขึ้น 3.3% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ทะลุการคาดการณ์ที่นักเศรษฐศาสตร์จากรอยเตอร์ต่างประเมินว่าเศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาส 4 ของปีก่อนจะโตเพียง 2.0% ส่วนเฟดคาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาสเดียวกันนี้จะโตที่ 1.8% เท่านั้นด้านกระทรวงพาณิชย์สหรัฐระบุว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐตลอดทั้งปี 2023 เติบโต 2.5% ครับ โดยในวันเดียวกันนี้กระทรวงแรงงานสหรัฐเผยรายงานการเข้ารับสวัสดิการการว่างงานของชาวอเมริกันว่าเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 214,000 คน ซึ่งสูงกว่าสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการไว้ที่ระดับ 200,000 คน ที่ผ่านมาการอัดฉีดการใช้จ่ายในภาครัฐและระดับอัตราดอกเบี้ยที่ใกล้ 0% ในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ได้ช่วยให้ภาคเอกชนและครัวเรือนบางส่วนเข้าถึงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำและสามารถค้ำจุนอเมริกาไม่ให้ดิ่งเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปีที่ผ่านมาได้แต่นักเศรษฐศาสตร์ประเมินทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐปีก่อนนี้ว่าจะไม่สดใสจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของเฟดอย่างรวดเร็วขณะที่ในปีนี้นักวิเคราะห์คาดว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะไม่เข้าสู่ภาวะถดถอยแต่จะเติบโตอย่างช้าๆครับ
ครับมาดูเรื่องการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดทรัพย์สหรัฐในวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นบ้างนะครับวันนี้เขียวยกแผงนะครับโดยดาวโจนส์บวก 0.6% ที่ 38,049 จุดครับ ส่วน S&P เพิ่มขึ้น 25 จุดที่ 4,894 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้นเช่นกันครับ 28 จุดที่ 15,510 จุด ส่วนราคาทองคำวันนี้มีการซื้อขายเพิ่มขึ้น 0.19% ที่ 2,019 ดอลลาร์ 90 เซนต์ต่อออนซ์นะครับ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนครับเงินบาทซื้อได้1ดอลลาร์35 บาท 74 สตางค์ครับ
ทุกท่านสามารถรับฟังหรืออ่านรายงานของเราได้อีกครั้งที่ทางเว็บไซต์ voathai.com และอย่าลืมกด follow เราที่ Facebook Instagram รวมทั้ง X นะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆที่ YouTube และ VOA Thai และฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai ครับ นอกจากนี้เรามีรายการพอดแคสต์อย่างเช่นรายการสอนภาษาอังกฤษและรายการคุยข้ามโลกที่จะนำเรื่องราวในโฟกัสของคนไทยมาจับคู่กับเรื่องราวที่น่าสนใจในต่างประเทศครับ ฟังได้ตาม Apple Podcast YouTube และช่องทางต่างครับ
มาติดตามรายงานพิเศษกันบ้างนะครับภัยคุกคามจากภาวะไฟป่าในสหรัฐทำให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ในภาคตะวันตกของประเทศต้องหาทางลดภัยดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการลดพื้นที่ป่าลงเกือบ 20 ล้านเฮกเตอร์หรือว่ากว่า 125 ล้านไร่ไปนะครับขณะที่นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งนำเสนอวิถีทางธรรมชาติเพื่อรับมือกับความเสี่ยงดังกล่าวรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณธัญพรสุนทรวงศ์ครับ
ในแต่ละปีภาวะไฟป่าทั่วโลกทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสถานการณ์ที่ว่านี้ก็เกิดขึ้นกับพื้นที่ป่าไม้ในรัฐโคโลราโดทางฝั่งตะวันตกของสหรัฐด้วย จนทำให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ในภูมิภาคดังกล่าว ต้องทำงานเพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดไฟป่าให้ได้ค่ะ และวิธีที่เจ้าหน้าที่นำมาใช้ก็คือ การถางป่าและการตัดกิ่งหรือต้นให้พื้นที่ป่าลดลงค่ะ แต่เศษไม้และท่อนไม้ที่ถูกทิ้งไว้ในป่านั้น อาจกลายเป็นเชื้อไฟได้อย่างไม่ยาก ขณะที่การขนย้ายออกจากป่าก็มีค่าใช้จ่ายสูง ดังนั้นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่อยู่นอกเมืองโบลเดอร์ จึงทดสอบวิธีการทำให้เศษไม้แห้งเหล่านี้ สลายตัวไปอย่างรวดเร็วด้วยวิธีการทางธรรมชาติ และนั่นก็คือการใช้เห็ดเชื้อรานั่นเองค่ะ
So some of these wood chips that you see behind us, we've actually donated for the
แอรอน ครอปเล่ เจ้าหน้าที่ป่า
inoculation project for mushrooms to help with fire mitigation.
ไม้ที่เมืองโบลเดอร์ กล่าวว่า เศษไม้บางส่วนที่หลงเหลืออยู่ในป่าได้ถูกบริจาคไปให้กับโครงการเพาะเห็ดเพื่อใช้ทดลองการบรรเทาอัคคีภัยแล้ว การเพาะเชื้อเห็ดที่ว่านั้นเกิดขึ้นที่ศูนย์ศึกษาเกี่ยวกับเชื้อราและเห็ด Boulder Mushroom ซึ่งก่อตั้งโดยแซค เฮสตอมค่ะ
We culture these strains out of our environment and bring them into our lab and isolate them, and then we study the ways that they can be used.
เฮสตอมกล่าวว่าทางศูนย์ทำการเพาะ เลี้ยงเห็ดป่าที่มีอยู่ตามธรรมชาติไว้ในห้องทดลอง เพื่อศึกษาหาวิธีการใช้ประโยชน์จากพันธุ์เห็ดทั้งหลาย ตัวอย่างของประโยชน์ที่ว่ามีอาทิกรณีที่ไฟป่าร้อนจัด สามารถฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในดินจนทำให้มีความเสี่ยงของการเกิดดินถล่มได้ง่าย
Mycorrhizal fungi help plants share water, share nutrients.
ซึ่งเฮสตอมกล่าวว่าต้นอ่อนต่างๆจะเติบโตขึ้นมาพร้อมๆกับทำให้พื้นที่ที่มีปัญหาดังกล่าว กลับมามีสภาวะทรงตัวได้ดีกว่า หากมีการนำเห็ดเชื้อรามาผสมในดินด้วย
The solid state inoculant is either spread by hand, and then we also
เพราะเชื้อ ราไมคอไร ซาลช่วย ให้พืชสามารถแบ่งปันน้ำและแบ่งปันสารอาหารให้กันและกันได้ค่ะ อย่างไรก็ดีการฟื้นฟูป่าพื้นที่ 1 เฮกตาร์หรือราว 6 ไร่นั้น อาจต้องใช้เชื้อราจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อที่จะทำให้ปริมาณเชื้อราที่เพียงพอ ทีมงานของเฮสตอมจึงได้เติมเชื้อราในปริมาณเล็กน้อย ลงในถุงดินสำหรับปลูกหลายร้อยถุง และภายในเวลาไม่กี่วันถุงเพาะพันธุ์เหล่านั้นก็เต็มไปด้วยรากของเชื้อราไมซีเลียม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้เพื่อบรรเทาปัญหาไฟป่าค่ะ ทั้งนี้เศษไม้ที่อยู่ในป่ามักเป็นเป้าหมายของการใช้เห็ดเชื้อราเพื่อสู้ไฟป่า อย่างที่เมืองเอเวอร์กรีนรัฐโคโลราโด เศษไม้กองโตๆก็คือความเสี่ยงการเกิดไฟป่าที่รอวันปะทุได้เป็นเวลานานหลายทศวรรษแล้ว ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจฟ ราเวจจึงตัดสินใจเร่งกระบวนการย่อยสลายของเศษไม้ ด้วยการใช้เห็ดป่าที่มีอยู่ในธรรมชาติในท้องถิ่นค่ะ
It took 2 years to do what would take nature
ราเวชกล่าว ว่ากระบวนการที่ใช้เวลาเพียง
20 to 50 years. So it's over a
2 ปีก็สามารถย่อยสลายเศษไม้กองยักษ์
10-time acceleration
ได้
of natural forces.
แต่ถ้าหากปล่อยให้กระบวนการดังกล่าวเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ก็คงต้องใช้เวลาถึง 20-50 ปี ดังนั้นเห็ดจึงเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดได้เร็วกว่าปกติถึงกว่า 10 เท่าค่ะ
It's not rancid.
It's not woody.
เจ้าหน้าที่ป่าไม้รายนี้กล่าวต่อไปว่า
Smells like
การใช้เชื้อราในป่าในท้องถิ่นเพื่อกำจัดวัชพืชทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ
beautiful soil.
เพื่อป้องกันกรณีของการรุกรานโดยพืชต่างถิ่นนะคะ การค้นพบนี้ทำให้กลุ่มผู้บุกเบิกการบรรเทาการเกิดไฟป่าด้วยเห็ดเชื้อรา หวังที่จะขยายความพยายามดังกล่าวให้มีการใช้งานมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากไฟป่า ให้รอดพ้นจากความเสี่ยงนี้ให้ได้ค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพรส่งท้ายวันนี้เป็นคำเตือนเรื่องการกินอยู่นะครับ
ครับมีคำเตือนออกมาจากทางหน่วยงานกำกับดูแลด้านอาหารและยาของเกาหลีใต้ต่อเทรนด์การกินไม้จิ้มฟันทอดในเกาหลีใต้ครับที่เป็นไวรัลบนสื่อสังคมออนไลน์สมข่าวในเวลานี้ คลิปวิดีโอที่เผยให้เห็นผู้คนรับประทานไม้จิ้มฟันซึ่งทำมาจากแป้งและนำไปทอดนะครับแล้วก็โรยด้วยผงเครื่องปรุงอย่างเช่นผงชีสเรียกยอดไลค์ยอดแชร์บนสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง TikTok และ Instagram เรื่องนี้ร้อนถึงกระทรวงความปลอดภัยอาหารและยาเกาหลีใต้ที่ต้องออกมาโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ X เมื่อวันพุธว่าโปรดอย่ารับประทานไม้จิ้มฟันเพราะว่าความปลอดภัยของไม้จิ้มฟันในรูปแบบอาหารนั้นยังไม่ได้รับการยืนยัน ทั้งนี้ไม้จิ้มฟันที่เป็นประเด็นกันนั้นถามว่าทำมาจากอะไรก็ผลิตขึ้นมาจากแป้งมันหวานและแป้งข้าวโพดแล้วก็ใส่สีผสมอาหารสีเขียวสดใสเข้าไปซึ่งกลายเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลความสะอาดช่องปากที่ถูกมองว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและย่อยสลายได้ไม้จิ้มฟันแบบนี้นำมาใช้อย่างแพร่หลายตามร้านอาหารในเกาหลีใต้เพราะว่าสามารถนำมาใช้จิ้มทั้งฟันแล้วก็เป็นอุปกรณ์เสิร์ฟอาหารขนาดพอดีคำนะครับก่อนที่จะกลายมาเป็นเมนูที่เป็นที่ไวรัลทั้งนี้ อย่างไรก็ตามเทรนด์ใหม่ที่กำลังระอุไปทั่วโซเชียลมีเดียนี้เกิดจากการนำไม้จิ้มฟันดังกล่าวไปทอดกรอบในน้ำมันร้อนๆและรับประทานกันในรายการอาหารออนไลน์ที่เรียกว่าม็อกบังที่มักจะมีผู้คนโชว์การรับประทานอาหารแปลกๆหรือว่าอาหารทั่วไปในปริมาณที่มากเกินปกติซึ่งเป็นรายการอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเกาหลีใต้ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธที่นำเสนอเมนูที่ไม่เรียกว่าน่าสนใจแค่ไหนนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก
ครับ
VOA ไทยกรุงวอชิงตันนะครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และเยี่ยมยุทธสุทธิฉายา
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณเยี่ยมยุทธ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
โอ้รายการอาหารที่แปลกแหวกแนวเราก็เห็นกันอยู่เนืองๆเนาะ
ครับ
ทั้งในเกาหลีที่ดูมานานในรายการแบบนี้ซึ่งต้องจัดเรตติ้งหรือต้องจัดอายุผู้ชมได้จะได้ไม่เกิดปัญหากับคนที่ อาจจะแยกแยะไม่ถูกว่าไหนควรกินไม่ควรกินตามนี่นะคะ
อืม
ในบ้านเราก็มีเรื่องการกินแบบแปลกๆที่มีการเตือนกันอยู่เรื่อยเลย
ครับ
ของแบบนี้เป็นข้อมูลบนโลกออนไลน์ที่ต้องแยกแยะแล้วก็บริโภคให้เหมาะสมแล้วก็เด็กและเยาวชนนี่อาจจะ
ฮะ
ไม่แน่ใจพ่อแม่ผู้ปกครองต้องให้คำแนะนำนะคุณเยี่ยมยุทธคุณนพรัตน์
ใช่ครับก็เป็นหน้าที่ของทั้งผู้ปกครองนะครับในการบอกเล่ากับลูกหลานแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐในการกำกับดูแลแล้วก็หน้าที่แบบสื่ออย่างพวกเรานะครับที่คอยสื่อสารในสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังกันครับ
อืม ครับเพราะว่าสมัยนี้อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับสื่อออนไลน์สามารถสร้างกระแสได้เร็วมากแล้วบางคนก็ไม่ทันจะใช้วิจารณญาณไตร่ตรองก็ลองเกาะกระแสดูอย่างภาพที่เห็นเนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นไม้จิ้มฟันทำจากแป้งก็นึกว่าพลาสติกก็ยังคิดอยู่ว่าคิดได้อย่างไรนะฮะออกเป็นแป้งก็พอนึกออกแต่ก็
อืม
ไม่น่าเอามานั่งประทานได้นะฮะไม่ทราบว่า ต่อให้ผมสงสัยหรือว่าถ้ามีการจัดเรตติ้งผู้ชมเนี่ยผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะแบบ มองข้ามช็อตไปก็ได้จริงๆก็น่าจะแบบตั้งแต่ไม่น่านำเสนอมาฮะดูอันตรายต่อสุขภาพยังไงก็ไม่ทราบนะครับ
งง ค่ะ ค่ะ แต่ แนวคิดเรื่องเห็ดเชื้อราป้องกันไฟป่านี่น่าสนใจมากเราต้องลงทุนมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับ คือในส่วนของ การใช้ เขาเรียกอะไรนะ ตัวเชื้อราเพื่อเพาะเห็ดเนี่ยมันต้องใช้เยอะมากในการคุมพื้นที่เป็นล้านๆเอเคอร์นะเฮกเตอร์นะฮะตามหน่วยของที่นี่ไม่ได้มีออกมาเป็นมูลค่าแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์มากกว่าที่คิดแต่ต้องใช้กำลังแรง ในการลงทุนในการดูแลเยอะหน่อยแต่ก็ค่อนข้างจะให้ผลที่น่าพอใจแต่การทดสอบของ หน่วยที่เกี่ยวข้องที่ภาคตะวันตกของสหรัฐนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะเรื่องราวน่าสนใจมากชวนคิดต่อชวนติดตามจาก VOA วันนี้ขอบคุณคุณนพรัตน์คุณเยี่ยมยุทธและทีมงานนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ